ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนบ่ว่าไกลก็ดีไกลก็ดีรวมทั้งชาวไทยและทั่วโลก พี่น้อง วันนี้มาเที่ยวเบิ่งน้ำเคียนพี่น้อง น้ำเคียนก็ลดจังพี่น้องปล่อยเขาเขากรมชลประทานปล่อยให้ชาวนาครับไร่ทำนากัน น้ำเคียนลดลง เป็นครึ่งเลยนะพี่น้อง อ่างนี่เจ็ดสิบหมดนะ อ่างไหนคนที่เขาเนี่ยอ่างอ่างลูกนึงอยู่หลังเขานี่นะ มันเป็นคลองเข้าไปแลบเข้าไปนู้นก็เป็นอ่างเป็นวังอยู่ไหนเป็นวังใหญ่นี่วังน้อยอย่างน้องหน้าหน้าเคียนนะ ประมาณนี้พี่น้อง น้ำ น้ำลดจังเลยพี่น้องเอ้ย วิวเดี๋ยวรอบเคียนเดี๋ยวพี่น้องเด้อนี่อยู่สันเคียนวิวถ่ายวิวหน้าเคียนแล้วก็ไอ้มังลังเคียน ฝนกำลังจะมาฝน บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้องเย็น ลมพัดวีๆเลยล่ะ เย็น เย็นสุดๆเลยเย็นลมพี่น้องเย็นสดชื่นอ่ะ บรรยากาศนะ เบิ่งพี่น้อง นี่ทางออก ทางนี้ ไปเข้าไปอำเภอหนองไผ่ทางนั้นทางแยกไปนั้นก็ขึ้นเขาเขาดวง ตำบลเขาดวงเลย ข้างล่าง ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่งไปท้องไร่ทางนาเขา ไร่ข้าวโพดเอ่ยนาข้าวเอ่ย ประมาณนี้พี่น้อง หลังเคียนตัวนี้อยู่สันเคียนผสมวิว โอ้ลมนี่พัดเลยหญ้าหญ้าดิน ผีเสื้อก็ได้หลายพี่น้อง ผีเสื้อหลายผีเสื้อน้อย เบื้องน้ำเบื้องเคียน ว้าน้ำอยู่ล่าง น้ำก็ก่อนเคยขึ้นเคิงค่อนเคียนนี่ น้ำลดลงไปเรื่อยเลยนะ นี่อยู่สันเคียนพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ โอ้เย็นสบายพี่น้องลมพัดเย็นดีจัง มาหาไทยชดเด็ดให้พี่น้องเบิ้งพอดีเช็ดรถบ่มีแล้ว ว้ากบเขียดหง ทางนี้เสียงกบเขียดแล้ว ทางมึงเด้อ ครับผมก็จะประมาณนี้พี่น้อง ครับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อี พี หน้าไทยเป็นไงสวัสดีครับ